น่ารักน่ารัก
เป็นไงบ้างคะแบบสมมงสมใจ
ดีดีใจค่ะ ก็ดีใจที่เอ่อ Mariah Carey จะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เคยได้ไปดูแล้วครั้งหนึ่งเคยไปดูยัง
ยังเลย
โอ้ว้าว she's amazing
Last time I missed missed out.
มาก มากมากมากดีมากมากดีมาก อันนี้ก็เลย looking forward มาก ๆ เลย จริงๆอะอยากให้เขาร้องเพลงคริสต์มาสนะเขาไม่เคยเขาไม่เคยร้องในคอนเสิร์ตเขาเลยอ่ะ
เม
ตอนเนี้ยมา เออขอได้ไหม request ได้ไหมงานเนี้ยเออแม่ร้องเพลงไอ้นี่ All I Want for Christmas is You นะ
จริงก็ October แล้วมันก็มันก็ใกล้ๆนิดหน่อย
มาใกล้ๆนี่ไม่เป็นไรร้องก่อน
ก็ได้อยู่
คนไทยเรียกร้องนะ ได้อยู่นะไม่ติดเราไม่เคยได้ฟังเขาสดเลย
ไม่เคยใช่
ไม่เคยไม่เคยเลย
จริง
เออจะน่าจะดี
แล้วเนี่ย พี่ทาชอบอะไรมาลายคะตำนาน
เสียงสิคะ เสียงก็ยังไงก็ต้องเสียงยังไงก็ต้องจริงๆแล้วลุคของเขาอะก็เป็นลุคที่เขาก็เป็นแบบเนี้ยมาตลอดอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรไปมากเนาะแล้วก็ยังเป็นคนที่แบบดูแล้วสดสดชื่นสดใสร้องเพลงเพราะค่ะ
น้องอาร์ตจากเราค่ะชอบอะไรอ่ะ
เออเรารู้จักแม่มาได้ตอนไหนเพราะว่า
เพราะเนี่ยก็ก็ก็คือจริงๆสิ่งเนี้ยเคยถามไปแล้วบนเวทีเมื่อกี้ครับผมแล้วผมก็มานั่งคิดว่าเพราะว่าได้ได้ได้คำถามมาก่อนแล้วด้วยแล้วก็มานั่งคิดว่าเราเออเราเราฟังเพลงแรกเขาตอนไหนจริงๆผมจำไม่ได้ไปเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าเราฟัง
อืมเหมือนกัน
ไม่เข้ามา
เราฟังตั้งแต่เกิดเลยอ่ะเราฟังมาแบบ
ไม่คริสต์มาสมาหลัง
อ่า
ใช่เราเราฟังมาตั้งแต่แบบคือตั้งแต่เกิดเลยจริงๆอ่ะคือเหมือนเหมือนเหมือนเราได้ยินเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่เราเด็กจนมาถึงทุกวันนี้ก็แบบก็ก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบเพลงไหนแล้ว
ไอปีนี้เท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบเจ็ด
เออก็น่าจะตั้งแต่เกิด นั่นแหละก็จะน่าอย่างนั้นแหละวันนี้ก็อย่างนั้นแหละตั้งแต่เกิดแหละ
จริงมันก็คือเหมือนแบบที่ที่บ้านก็
พี่ก็ยังเด็กอ่ะ
ที่ที่บ้านก็ฟังมาเรื่อยๆด้วยเหมือนกันเลย
พี่ก็ยังเด็กมาก
เออก็เลย
เออพี่ยังก็เพิ่งเกิดอ่ะถูกปะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโบนัสให้คนไทยเนาะ
มากมากมากค่ะมากมาก
ไอ้ไอ้ชอบอะไรเนี่ย
ทุกคนทุกคนก็ต้องก็ต้องเสี่ยงเหมือนกันครับผมเพราะรู้สึกว่าแบบฟังฟังเขาแล้วมันมันมีมันมีคำเดียวออกมาเลยว่าแบบโหโหดมาก
จริง
โหดมากจริงๆแบบไม่ว่าจะแบบ riff and run ของเขาคือแบบผมก็พยายามไปแกะไปแบบให้แบบเย้ แบบโอ้โหเขาสามารถ
เมื่อกี้หลังเวทีนี่คือต่างคนต่างแยกนะ ปกติเจอกันแต่แบบเมาส์กันตลอดนี่คือแบบ
ใช่ ใช่ต้องแบบจำจำเนื้อร้องตั้งใจแบบมันต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ
ต่างคนต่างไปแบบ เครียดเครียด
แบบเพลงแต่ละเพลงคือแบบพยายามเลือกเพลงที่คิดว่าร้องง่ายเลยนะแต่ก็ยังยากอยู่ดีอะแต่แบบแต่แบบคุณแม่สามารถทำให้มันร้องออกมาดูง่ายมากแล้วทุกครั้งที่เขาร้องสดนี่ก็คือแบบดูแบบ easy ดูแบบชิลๆสุดๆเลยก็คือก็คือความความเก่งของเขาแหละที่เรารู้สึกว่าเราอยากอยาก
มาก
แบบทำให้ได้อยากเป็นแบบ inspiration ของเรา
แต่เมื่อกี้พี่ทา request อยากฟังเพลงคริสต์มาสทั้งที่เราก็ได้ฟัง
ใช่
ทำไมทำไมถึงอยากฟังกับผมเอง
อยากฟังสด
ไม่คืออยากฟังสดๆ คือไม่เคยได้ฟัง ไม่เคยได้ฟัง คือได้ได้ดูแต่ใน YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบคิดว่าเออถ้าในคอนเสิร์ตก็น่าจะเซอร์ไพรส์อยู่นะ ถ้าเอาเพลงคริสต์มาสมาร้องอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่ไม่น่านะ ถ้าแม่ร้องกรี๊ดแบบ จะไปกรี๊ดแก้บนอ่ะ จริงจะกรี๊ดแก้บนเออจะดีใจมาก
แต่เป็นนี้แม่เลี้ยงชีวิตแม่มาตลอดค่าลิขสิทธิ์ตอนช่วงคริสต์มาส
รวยแล้ว
เออ
ก็คือคือคือกลับขึ้นชาร์ตทุกทุกปีอะฮะ
ใช่
ก็ไม่ต้องทำอะไรไง
ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วชิวๆเดี๋ยวก็ขึ้นชาร์ตขึ้นชาร์ตแบบ
ไม่เอาเลยใช่เพลงเดียว คนอื่นเอาไปร้องก็ได้ด้วยสบายชิล
แล้วแล้วแล้วเพลงคริสต์มาสก็รู้สึกว่ามีศิลปินหลาย ๆ ท่านทำนะแต่ก็ไม่มีใครทำได้เท่า
ไม่รอดเออไม่ไม่ไม่แบบ
เท่าแม่อีกแล้วอ่ะที่แบบจะกลับขึ้นชาร์ต
จริง
top สิบ ด้วยอ่ะ top สิบ ทุกปีอะไร
คือเดินห้างไม่ได้ยินเพลงเนี้ย
ก็แปลกแน่
ตอนช่วงคริสต์มาสอะตลกมากไม่เออ
ใช่มันจะเป็นอะไรที่แบบ
เขาไม่เปิดกันหรอกถ้าเป็นขะอะไรอย่างเงี้ยเออจะจิกนิดนึง
เรียกว่าตำนานตำนานนี้ควรจะมาดูถึงในคอนเสิร์ต
ต้องดูค่ะต้องดูคือจากจากประสบการณ์ของคนที่เคยดูแล้วแล้วกันนะคือทานะคะคิดว่ายังไงก็ต้องดูเพราะว่าหลายเพลงทาเชื่อว่าเป็นเพลงที่คนรู้จักแล้วก็แล้วก็ต้องร้องได้แน่แน่นอน เพลงคริสต์มาสที่ขอเป็นพิเศษ
เราจะได้ชมในคอนเสิร์ตในวันไหนนะคะ
คอนเสิร์ตนี่เลยค่ะวันสิบเอ็ด
ที่สิบ ตุลาครับผมวันวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับผมแล้วก็เริ่มเริ่มขายบัตรเอ่อสิบแปด presale ใช่ไหมครับสิบแปดกรกฎาคมแล้วก็สิบเก้าขายเป็นแบบ public ครับผมก็ตั้งแต่ สิบโมงไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับฝากทุกคนไปด้วย
เก่งมากเลยคุณน้อง
ตัวแทนหมู่บ้านด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รับรองพี่กระเทยเต็มงาน
ไม่เคยแต่งงาน
ทำไมกันจริงจะเหลือหรอ
เปิดพื้นที่ให้ กระเทยแต่งหญิง
พี่คะ ขออนุญาตนะคะ เติมมาเองอ๋อ
เติมค่ะทำไมเหรอ
อ๋อต้นไหนนะคะต้นไหนนะต้น
กำลังคิด
เราเติมแบบมิมี่ไง
ใช่แล้วฝั่งเดียวกันพอดีก็เลยแบบ
ตั้งใจฉันตั้งใจ
อ๋อเหรอมันรู้ว่ามีอยู่แล้ว
อันนี้ก็แต่งตัว
อ๋อ
ตั้งใจเติมเป็นมีมี่แต่เป็นแม่ไง
อ๋อเหรอ โอ้ โอเค
ดีใจนะเนี่ยที่สังเกต
ไอเดียที่ดีเป็นโน้ตเนี่ย
ใช่ก็แบบว่า
ทาทาจ๋ามองกล้องจ้า
เอาจ้ะ